สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ดาและน้องทิพย์นะคะ พาท่านผู้ชมนะคะ มาที่บ้านวังตามัวนะคะ ตำบลวังตามัวนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ มาชมที่ดินนะคะสิบหกไร่สามงานนะคะสิบสามตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่ บ้านวังตามัวนะคะ ตรงกันข้ามนะคะเยื้องๆกับอบตวังตามัวนะคะอ่าอันนี้นะคะอบตวังตามัวนะคะ อ่าอบต
นั่นก็เป็นโรงเรียน
อบตวังตามัว แล้วก็จะเป็นโรงเรียนวังตามัวนะคะ อันนี้คือถนนเส้นสองสองถนนนิตโยนะคะ ถนนสี่เลนนะคะ อ่า วันนี้ก็มากับน้องทิพย์ตามเคยนะคะ น้องทิพย์สวัสดีค่ะ อ่ะแพนกล้องไปทางด้านหน้านะคะ ไปนครพนมนะคะ ไปสะพานมิตรภาพไทยลาวไปประเทศลาวนะคะ อันนั้นอบตนะคะ วังตามัวนะคะ แล้วก็จะมีโรงเรียนนะคะ โรงเรียนจะอยู่ตรงกันข้ามกับสะพานสะพานข้ามนะคะ สะพานลอยข้ามนะคะอ่าแพนกล้องมาทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นที่ดินที่เราจะขายนะคะอ่าแล้วก็มีบ้านอยู่หลังหนึ่งหลังใหญ่หลังนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชม
บ้านก็ยังไม่เก่าบ้านยังใหม่อยู่เลยนะคะใช่
บ้านยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องทิพย์นะคะ พาเข้าไปชมบ้านสักหน่อยนะคะ
ที่ดินหน้ากว้างนะคะทำเลเศรษฐกิจด้วยน่าซื้อเก็บไว้สำหรับคนที่มีเงิน
เป็นนักลงทุนเนาะทิพย์เนาะ
ที่ว่า ใช่ถ้าจะเอาไว้สำหรับลงทุนที่จะทำ
หรือว่าสร้างโรงงานเนาะ
เออทำโรงงานหรือว่าจะเอาไว้เป็นพื้นที่ให้เช่าในวันข้างหน้าถ้ามีเงินนะอันนี้คือคุ้มค่าเพราะว่าถ้าหารเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยก็คือตกไร่ละไม่ถึงหกแสนเพราะปกติย่านแถวนี้เขาขายไร่ละแปดเก้าแสนเนาะอืมประมาณนั้นแถมอันเนี้ยอันเนี้ยคือตีมูลค่าไม่ได้เอาบ้านเข้านะหารออกมาแล้วไม่ถึงหกแสน
ทำบริษัท อ่า เขาขายเท่าไหร่นะคะน้องทิพย์
เขาขายสิบล้านสิบล้านเนื้อที่สิบหกไร่สามงานเนาะ
อืม ค่ะสิบหกไร่สาม
สิบสามตารางวาเกือบสิบเจ็ดไร่อ่ะ
สิบหกไร่สามงาน
เออ
ค่ะเกือบเจ็ดไร่
คุ้ม คุ้ม บ้านก็หลังใหญ่
อืม
บ้านหลังใหญ่ แล้วด้านหลังนะก็เป็นสวนยาง ค่ะสวนยางสวนยางก็ เต็มพื้นเกือบเต็มพื้นที่ที่เหลือเนาะด้านหน้าด้านหน้านี้ไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอาตีบ้านออกกับอันนี้ออกนะถ้าถ้าคร่าวๆนะ ที่เหลือเป็นสวนยางทั้งหมด ตรงนี้น่าจะประมาณสักสามไร่ที่เหลือเป็นสวนยางก็ประมาณสิบสามสิบสี่ไร่
อืม
ค่ะ
แบบนี้ก็เอาไว้เป็นออฟฟิศบ้านพักที่อยู่อาศัยได้เลยนะคะท่านผู้ชม
ใช่ อืม บ้านยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็เป็นสระน้ำเล็กๆเนี่ย อันเนี้ย เอามาไว้ให้ลูกหัดเล่นหัดว่ายได้สบายเลย
อ่างเลี้ยงปลาคาร์ฟ
ใช่ถ้าอยากจะทำเป็นอ่างเลี้ยงปลาคาร์ฟก็ดีเลยได้เลย ก็ถือว่าเขาทำไว้ดีนะ แต่ว่ามันไม่มีคนอยู่เนาะมันก็เลยแบบค่อนข้างรกนิดนึง บ้านใหญ่หลังใหญ่เลยแหละเนื้อที่ใช้สอยเยอะ โอ้ห้องโถงกว้างมาก ห้องโถงกว้างมากตรงเนี้ย เหมาะสำหรับเอาไว้ทำเป็นออฟฟิศ
อ่ะคุณทิพย์เข้าไปปะ
อันเนี้ย เอาไว้เป็นทำทำเป็นออฟฟิศได้ ได้ดีเลยแหละ
ทำเป็นออฟฟิศสำนักงานได้เลยเนาะทิพย์เนาะ
ใช่น่าจะประมาณห้าเมตรคูณสิบเมตร สามสามหนึ่งสามสองสองสามศูนย์เก้าน่าจะประมาณห้าคูณสิบเมตรความกว้างของห้องนะ
อืม
ถ้าไม่ถ้าไม่เกินนะอันนี้กะคร่าวๆ อืม
อ่ะน้องทิพย์ออกไปข้างๆไปแล้วไปดูข้างๆอีก
เดี๋ยวไปดูอันนี้มันเหมือนว่าเขาเอาสองหลังมารวมกันแต่ว่าหลังอีกฝั่งเนี้ยที่ติดกันโซนทางด้านเนี้ยน่าจะเป็นโซนที่เขานอนอยู่อาศัย
อ่า
อันเนี้ยน่าจะเป็นโซนที่เขาทำไว้เป็นออฟฟิศ
อันนี้ก็ไม่ต่ำกว่าล้านห้าแล้วนะทิพย์เนาะล้านห้าสองล้านแล้วเนาะ
ใช่ ใช่เฉพาะบ้านเนี่ยก็คือไม่ต่ำกว่าล้านห้าถึงสองล้าน เราไปทางนี้ได้ไหม ถ้าเราไม่อ้อม อันนี้เป็นสระว่ายน้ำ กว้างเนาะอันนี้เป็นก็เป็นห้องโถงกว้าง ห้องโถงกว้างแล้วก็เป็นห้องนอนห้องนอนสามห้อง เนี่ยน่าจะสามห้อง ห้องโถงเนี่ยก็กว้างประมาณ โอ้กว้างกว้างกว้าง เดี๋ยวนะนับให้ดูนับกระเบื้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หกเมตรเจ็ดเมตรประมาณเจ็ดเมตรคูณเจ็ดเมตรอันเนี้ย
อืม
เจ็ดเมตรคูณเจ็ดเมตร ขออนุญาตนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนอุ้ยห้องนอนก็กว้าง บ้านกว้างมากเลย
ห้องนอนนะคะ ห้องนอนห้องนอนหนึ่งนะคะห้องนอนหนึ่ง
กว้าง
อ่าอันนี้ก็
แต่ละห้องมีแต่ห้อง
ประมาณสามคูณสามครึ่งเนาะทิพย์เนาะ
สี่น่าจะประมาณสี่นู่นแหละ
สี่ อ่าอันนี้ห้องนอนสองนะคะ มีห้องนอนสองนะคะ ห้องนอนสองห้องนะคะ
อืม
ห้องนอนสองห้องอันนี้อีกใช่ไหมทิพย์ห้องนอนสามนะคะ
ใช่ อันนี้ก็ครัว
ห้องนอนสามนะคะ
อืม เออครัวกว้างมากเลยขออนุญาตนะคะ
ห้องนอนสามนะคะท่านผู้ชม
ขอเข้านะคะเพราะว่าทางเจ้าที่เจ้าทาง
ห้องนอนสามห้อง
ขอเข้าบ้าน
อันนี้เอาไว้
อันนี้ห้องครัว ห้องครัวก็ใหญ่มากเลย
อ๋อเอาไว้เป็นห้องครัวประโยชน์ใช้สอยนะคะ
เนี่ย ห้องครัวเคาน์เตอร์ครัวเนี่ย กว้างมากเลยด้านหลังก็เป็นห้องน้ำ
นี่นะคะ
ห้องน้ำสามสองห้อง โอ้บ้านน่าอยู่นะ บ้านน่าอยู่แล้วก็กว้างพื้นที่ใช้สอยเยอะมากเลย พื้นที่ใช้สอยของบ้านเยอะมากเลย บ้านทำเอาไว้สวยเลยแหละ อุ้ยคุ้มเฉพาะสร้างบ้านนี่ไม่ต่ำกว่าสองล้าน
ไม่ต่ำกว่าสองล้านเนาะทิพย์เนาะ
ใช่
ทำไว้อย่างดีเลย
เฉพาะสร้างบ้านนี่ไม่ต่ำกว่าสองล้าน ไม่ต่ำกว่าสองล้านถ้าตีถ้าตีราคาบ้านเข้าไปรวมกับที่สิบล้านนี่ถือว่าได้ถูกมาก ที่ก็จะตกถ้าไร่ละประมาณสามสี่แสนสี่สี่แสนเอง เนี่ยถ้าสมมติตีเฉพาะที่นะแปดล้าน
โอ้
หักบ้านนี้เลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ
ห้องน้ำสองห้องห้องอาบน้ำหนึ่งห้อง
ห้องน้ำสองนะคะ ห้องอาบน้ำหนึ่ง
โอ้บ้านน่าอยู่ บ้านน่าอยู่มากเลย
บ้านน่าอยู่มากเลยเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะทำเป็นออฟฟิศทำเป็นสำนักงานนี้สบายเลยแสดงว่าเจ้าของบ้านเดิมนี่ก็วางแผนไว้เป็น เป็นสำนักงาน เนาะเขาทำห้องไว้กว้าง
ทำธุรกิจได้สบายๆเลยเนาะ
ใช่ เขาทำห้องไว้กว้าง โอ้ยซื้อไว้เนี่ยสำหรับคนมีเงินซื้อไว้เฉพาะทำไว้ไว้เก็งกำไรนี่ก็คุ้ม คุ้มนะเพราะว่าถ้าคุณมีเงินแล้วเอาเงินไปฝากแบงก์ก็ไม่งอกขนาดนี้หรอก
อันนี้จะเป็นทางด้านข้างนะคะเดี๋ยวดาจะพาลงไปทางด้านหลังเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะไปดูสวนยางด้านหลัง
ด้านหลังลงไปทางข้างทางโน้นทางโรงงานดีกว่าทิพย์
ค่ะได้
อันนี้นะคะ อันนั้นคือหน้าถนนนะคะ อันนี้ก็คือทางด้านหลังนะทิพย์เนาะ
ค่ะข้างหลังเย็นมากเลย เปิดทะลุออกมาจากครัว
ทางด้านหลังบ้านนะคะอันนั้นเปิด
เปิดทะลุออกมาจากครัวกับห้องน้ำ
อืม
ค่ะนั่นแหละ
แล้วมีห้องน้ำนอกด้วยนะคะ
นั่งกินข้าวนั่งอะไรทำสบายเลยเย็นเย็นมากเลย
ห้องน้ำข้างนอกนะคะอันนี้ก็มี มีพืชผักสวนครัวนะคะทางหลังนะคะ
โอ้ถ้าใครมีตังค์นี่น่าซื้อไว้มากเลยอ่ะ
เนาะทิพย์เนาะ
เอา คิดดูนะ อันเนี้ยถ้าจะเปรียบเทียบกันกับที่ว่าตรงกุสุมานที่ประกาศขายนะยี่สิบกว่าล้านนะที่สี่ไร่เอง
เนาะ
เออ อันนี้โคตรคุ้ม คุ้มมหาคุ้มถนนเส้นเดียวกัน
เนาะ
เออ
แล้วสมมติว่าทำนู่นนี่นั่นน่ะมีห้องน้ำ
หน้าหน้ามันกว้าง
สำหรับ
หน้ากว้างร้อยเจ็ดสิบห้าเมตร
ข้างนอกด้วย
ติดถนน
อืม
เออ จะทำอะไรก็โอ้โหทำแล้วด้านหลังน่ะ เป็นเป็นสวนน่ะ สวนยางน่ะ ถ้าเรายังไม่ทำประโยชน์ตอนนี้ แต่ว่าวันข้างหน้าน่ะ มูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากที่ที่ดินแปลงเนี้ย
ซื้อไว้ ซื้อไว้เก่งไอ้เหมือนเราซื้ออสังหาไว้อะเนาะทิพย์เนาะ
ใช่ใช่ ซื้อที่เปล่ามันไม่ต้องมันมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะไง แต่ว่าอันเนี้ยมันแถมบ้านเข้ามาด้วยไงเออ
อืม
บ้านเนี่ยจริงๆน่ะ เราให้เช่าก็ยังได้
เนาะ
อืม เราให้เช่าหรือไม่จะซอยเป็นห้องๆแล้วทำเป็นบ้านบ้านเช่าเนี่ยได้
เนาะ
เออทำหาประโยชน์จากมันไง แต่ว่าที่ดินเราก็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 ปล่อยไว้ แล้วก็มีต้นยางนะพอใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ย
อืม
ก็คือเอาไว้
อันนี้คือทางด้านหลัง
เอาไว้สร้างมูลค่าของที่ดินได้สบายสบายเลยสำหรับคนมีเงินนะ
เนาะทิพย์เนาะ คุ้มมากเลย
เออ คุ้มคุ้มยังไงก็คุ้ม
สิบล้านเนี่ยเนาะทิพย์เนาะ
อืม คุ้ม คุ้ม
อืม
คุ้มเลยแหละ โอ้อยากมีตังค์เนี่ย
นี่นะคะ ทางด้านหลังนะคะ
เพราะว่าที่ที่ไปนครพนมติดสี่เลน ราคานี้หาไม่ได้ เฉลี่ยไร่ออกมาแล้ว
อ่า
เฉลี่ยต่อไร่ออกมาแล้ว ราคานี้นะ
อ่าเดี๋ยวจะพาไปส่องทางด้านสวนยางข้างๆนะคะ อ่าแต่ทางอยู่ทางด้านหลังของเรานี่แหละนะคะ
พาไปส่องทางนี้ดีกว่า เพราะว่าทางนั้นค่อนทางนั้นมันค่อนข้างรก
อ่ะไป
เนี่ย เพราะว่าสวนยางนะมันเต็มพื้นที่เลยหลังจากที่บริเวณบ้านเนี่ยลงไป
อืม
ก็เป็นสวนยางทั้งหมด เพราะว่าหน้านี้นะหญ้ามันค่อนข้างรกเราไม่ได้พาไปอ้อมนะคะ เอาคร่าวๆ ถ้าคนไหนสนใจก็เข้ามาดูที่ได้ เดี๋ยวเราจะ ปักหมุดไว้ให้นะคะ หรือไม่ก็มาตามตำแหน่ง
น้องทิพย์ถูกรางวัลแจ็คพอตนี่ซื้อแน่ๆเลยค่ะแปลงนี้
ซื้อแน่ๆค่ะงวดวันที่สิบหกเนี่ย เนี่ยค่ะ สวนยาง อันเนี้ย เป็นสวนยางไปจนเต็มพื้นที่เลยนะคะ ของเรา เออถ้า
ทางด้านหลังเนาะทิพย์เนาะ
ใช่ ตรงเนี้ยเขาก็จะถมเนี่ย ตรงตัวบ้านด้านหน้าเนี่ยก็คือจะสูง จะสูงกว่าตรงศูนย์ยางประมาณเมตร เมตรกว่าๆแล้วก็คือทำเป็นทาง
อืม
slope ลงไปก็จะสวยอ่ะ
อืมเนาะทิพย์เนาะ
อืม ใช่ เราเอาไปทำเป็นสวนของเราเนี่ย โอ้เป็นแบบ
หรือต่อไปทำเป็นบ้านจัดสรรในอนาคตก็ได้นะ
ทำเป็นอาณาจักรของตัวเองเลยเนี่ยโอ้ย
สิบหกไร่แบ่งเป็นบ้านจัดสรรก็ได้
คือเราคือคือหน้ามันกว้างอะแล้วติดทำเลเศรษฐกิจนะคือเราทำได้ทุกอย่าง แล้วถ้าแล้วราคานี้ถือว่าไม่แพงเลย ถ้าหารเฉลี่ยออกมาต่อไร่
เดินออกไปทางนี้ทิพย์
ถือว่าไม่แพงเลย
ทางทางนี้ ถือว่าไม่แพงเลยนะทิพย์เนาะ
ไม่แพงค่ะ ถ้าถ้าคิดเฉพาะเฉพาะเฉพาะตัวที่นะหารออกมาแล้วจะตกสี่แสนประมาณสี่แสนเจ็ดถ้าไม่รวมตัวบ้านนะถ้าเราตีหักบ้านออกสักสองล้านอะมันก็เหลือแปดล้านก็ตกไร่ละสี่แสนกว่าบาทซึ่งหาไม่ได้ค่ะย่านเนี้ยเส้นนี้นะเขาขายกันไร่แล้วจะเป็นล้านอยู่แล้ว แล้วที่แปลงใหญ่นะมันไม่ใช่หาง่ายๆนะ
ติดถนนสี่เลนด้วยเนาะทิพย์เนาะ
บางทีบางทีนะหกเจ็ดหกเจ็ดไร่เขายังอยากขายเป็นสิบล้านเลยไม่มีบ้านที่เปล่าใช่ที่ให้เรามารีวิวนะแต่
เนาะ เออ เออเนาะ
แต่แปลงนี้ที่ให้เรามารีวิวนี่คือถูกสุดแล้วอืมสำหรับคนที่มีงบนะก็คือว่า
เนาะ มีเงินแล้วเอาไว้
คุ้ม แล้วที่นะมันเป็น
เอาไว้เก็งกำไรในอนาคตเนาะทิพย์เนาะ
แล้วที่มันที่มันเป็นเนินแล้วที่นะ เท่ากับว่าใจกลางใจกลางความเจริญอันเนี้ยตรงกันข้ามกับอบตหน้าบ้าน
อืม
แล้วก็โรงเรียน เอ่อเท่ากับว่าในย่านของศูนย์ราชการไงในย่านของใจกลางเมืองไงอืม
เนาะ
ตรงเนี้ย
ทำเป็นออฟฟิศหรือว่าที่อยู่อาศัยได้เลยนะคะ
ใช่แล้วที่นะมันเป็นมันเป็นเนินมันเหมือนว่าของเราเนี่ยอยู่ตรงเนินเขาพอดีคือว่าไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาน้ำทงน้ำจะท่วมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย สวยมากที่สวย โอ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเธอจะซื้อ
ที่มาถ่ายรูปหน้าบ้านหน่อยมา
มาถ่ายตรงนี้ได้ไหม
ถ่าย
ตรงไหนจะสวยกว่ากัน
มันต้องออกมามองเห็นทั้งข้างนอกทิพย์ ยุงเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชม อันนั้นก็จะเป็นอบตนะคะ แล้วก็โรงเรียนนะคะแผนกล้องไปทางด้านนี้ไปนครพนมนะคะ ออกมาก็เจอถนนสี่เลนเลยนะคะ โอเค วันนี้นะคะ ดาและน้องทิพย์นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ